สวัสดีค่ะสวนหลังบ้านต่อจากคลิปเมื่อเช้านะคะ ที่วันนี้เรามาแยกคะน้าค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แยกทั้งวันเลยคะน้าเยอะมาก แยกแล้วเราจะเร่งปุ๋ยนะคะ อันนี้ เรารอปุ๋ยขี้ม้ายังไม่มีเวลาไปเอา ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปก่อน อันนี้เริ่มต้นขี้ไก่ไปก่อนนิดนึง ตัวโตโตรากติดใส่ขี้ม้า ให้ต้นโตกว่านี้ก่อน อันนี้นะคะที่เราแยก ประมาณนี้ อันนี้ที่แยกไว้ก่อน ต้นเขากำลังสวยนะคะ แต่ที่เรามาดูเมื่อเช้าเขา เหมือนกับขาดปุ๋ย เราต้องเติมปุ๋ยให้เขาค่ะ เขาใบไม่เขียวเขาออกเหลืองๆ อันนี้ยังไม่แยกนะคะ ยังหากระถางไม่ได้ กระถางไม่พอ อันนี้ที่เหลือ ก็แยกใส่ตรงนี้นิดนึง อันนี้ก็ยังไม่ได้แยก เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะลงแปลง หรือจะหากระถางเพิ่ม ตอนนี้ต้องหาแปลงลงนะคะ ผักกาดหิน ต้องหาแปลงลง แต่คะน้าที่เหลือ อยู่เยอะมากเหมือนกัน ที่เราแยกวันนี้ แค่ถาดเดียวนะคะ แค่ถาดเดียว ก็จะได้กระถางนี้ที่มันเหลือหน่อยนึง กระถางนี้ที่เหลือหน่อยนึง อันนี้ยังไม่ได้แยก อันที่แยกถาดเดียวเนี่ย ได้แค่นี้เยอะมาก ได้เยอะมาก ถ้าโตมาเนี่ย กินไม่ทันค่ะ อันนี้เฉพาะคะน้าค่ะวันนี้ เฉพาะคะน้า อันนี้ที่เหลือนะคะเนี่ยเหลือไม่มีกระถางใส่ เหลือไม่มีกระถางใส่ ไม่มีกระถางใส่นะคะเนี่ยไม่มีกระถางใส่ ข้างนอกนู้นด้วยไม่มีกระถางใส่ ไม่มีกระถางใส่นะคะ เนี่ยไม่มีกระถางใส่ ไม่มีกระถางใส่และไม่มีที่วาง เพราะกรีนเฮาส์เราเล็กปีนี้เราลงผักเยอะค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ